การทำชาเย็นนะคะง่ายๆ ใบชาซีลอนนะคะ ใบชาซีลอนของเราจะเป็นชาที่หอมมากๆ ชาศรีลังกาแท้ๆ หนึ่งร้อยน้ำชาจากตัวเครื่องนะคะทำให้ได้รสชาติของชาที่หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ
รีดเปอร์เซ็นต์
ชาเย็นที่ได้สีจะไม่สีแดงมากเหมือนกับชาโบราณทั่วไปนะคะ มีความหอมมากๆเลย เมื่อชงเสร็จเทใส่แก้วนะคะ จะได้ชาสีน่ารับประทาน
อร่อยมากๆค่ะ
ยืนยันค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆค่ะ
ยืนยันค่ะ ต่อไปเราจะทำชามะนาวสูตรพิเศษของ Blue Mountain นะคะ ชาซีลอนตัวนี้เป็นชาที่หอมมากๆเลย ตัวนี้จะเป็นชา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจะเป็นชาที่ไม่มีสีแดงนะคะ ใช้มะนาวสดเลย ใบชาซีลอนตัวนี้นะคะ มันจะเป็นใบชาละเอียดนะคะ พวกชาโบราณเนี่ยจะเป็นสีแดงมากๆ แล้วก็เป็นชาใบใหญ่นะคะ จะให้ความหอมที่ไม่เหมือนกับชาตัวนี้ ตัวนี้เป็นใบชานะคะ จะมีรสชาติฝาดแล้วก็ขมนิดนึงนะคะ ฉะนั้นเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบชามากๆ ชาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่สีแดงทั่วไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผสมน้ำมะนาวสดนะคะ ลงไป ได้แล้วค่ะ ชามะนาวซีลอน